สวัสดีครับผม kpcp diy นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็เอาวัตถุมงคลนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยานเถระหรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เราก็ยังอยู่กับ พระคำข้าวนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านนะครับแต่ว่าเป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่หายากพอสมควรนะครับ ก็คือพิมพ์ ฐานตุ่มนะครับพิมพ์ฐานตุ่ม เดี๋ยวเราก็มารับชมกันนะครับว่าเป็นในลักษณะไหนนะครับ เนี่ยนะครับที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับก็ อาจจะเป็นกล่องกำมะหยี่นะครับ ออยู่ภายในก็ เป็นพระคำข้าวนะครับ ตรงหน้ากล่องก็จะมีคำว่าพระคำข้าว หลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับ วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกจาก ตัวกรอบนะครับ หน้ากว้างขององค์พระนะครับหน้ากว้างขององค์พระก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรนะครับ หน้ากว้างนะครับ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ ความสูงนะครับก็จะอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับความสูงขององค์พระนะครับ พิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ฐานตุ่มนะครับที่เป็นพิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น สมเด็จองค์ปฐมนะครับ เป็นสมเด็จองค์ปฐมแล้วก็ด้านบนนะครับก็เป็นยันอุณาโลมนะครับ ซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู โดยรวมนิดนึงก่อนนะครับ แล้วเราก็มาดูจุดสังเกตที่ว่าทำไม ถึงเรียกว่าพิมพ์ฐานตุ่มนะครับอันนี้นะครับเพื่อนๆเห็นหรือยังครับ ตรงฐานนี่นะครับตรงจุดนี้นะครับ จะมีตุ่มปรากฏขึ้นมานะครับตุ่มกลมๆเลยนะครับ เห็นเด่นชัดเลย เดี๋ยวผม ส่องกล้องให้ดูด้วยนะครับ อ่านี่นะครับ เพื่อนๆน่าจะมองพอมองเห็นอยู่นะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นตุ่มปรากฏขึ้นมานะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นความจงใจของช่างหรือว่าไม่ได้เกิดมาด้วยความไม่ตั้งใจไม่ทราบนะครับ แต่ว่าพอเป็นตุ่มตรงปรากฏขึ้นมาตรงจุดนี้นะครับก็ เลยเป็นพิมพ์ที่ เขาหากันพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับพิมพ์ฐานตุ่ม แล้วก็เพื่อนๆลองสังเกตดูเนื้อนะครับ ตามกาลเวลาขององค์พระนะครับ อันนี้ก็จะชัดนิดหนึ่งอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับอันนี้ผมถ่ายตอนกลางคืน อันนี้นะครับ โดยพระ ตามองค์พระนะครับก็จะมีเป็นเหมือนปุยขึ้นมาตามองค์พระนะครับ ถ้ากดใหม่ๆก็คือจะจะไม่มีนะครับ แต่ว่าพอ ระยะเวลามา นานพอสมควรนะครับอันนี้ก็ตั้งแต่ปี สามสิบสามนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีปุยขาวขึ้นตามองค์พระนะครับ อันนี้นะครับเป็นใยขึ้นมา สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ดูตรงพระพักตร์นะครับอของ สมเด็จองค์ปฐมท่านนะครับ อันนี้ก็ พอชัดอยู่นะครับ แล้วเราก็ ดูเพื่อนเพื่อนลองสังเกตดูตรงขอบตัดนะครับ ขอบตัด ก็จะชิดมากนะครับ นะครับ แทบจะไม่มีรอยขยักเลยนะครับก็จะชิดมาก นะครับ นะครับก็อาจจะเห็นเป็นรอยนิดนึงนะครับ แล้วก็ลองดูเนื้อนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ เนื้อก็จะ ไม่ถึงกับยุ่ยนะครับก็จะมีความแน่นนิดนึงนะครับ อลองดูด้านข้างบ้างนะครับ นะครับ แล้วเราก็ ลองมาดูด้านหลังกันนะครับ ลองดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังก็จะเป็นองค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ นั่งอยู่ภายในพัดยศนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตรง ด้านล่างก็จะมีคำว่าพระราชพรหมยานเถระนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมส่องกล้องไล่ให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ องค์นี้ก็คือเป็นพิมพ์ฐานตุ่มแล้วก็เพื่อนๆตรงสังเกตดูตรงพัดยศนะครับตรงเข่าของหลวงพ่อท่านนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นจุดสองจุดนะครับเป็นรอยบุ๋มลงไปนะครับ อันนี้ก็ยิ่งเป็นพิมพ์ที่นิยม มากด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็น รอยบุ๋มลงไปหนึ่งจุดก็มีสองจุดก็มีนะครับ แต่ว่าองค์นี้ก็คือ เป็นรอยบุ๋มสองจุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คำว่าพระราชพรหมยานนะครับ เพื่อนๆก็สังเกตดูนะครับ ตรง ใต้เข่าหลวงพ่อก็จะมีจุดนะครับ ก็จะมีจุดผม ไล่กล้องไปนะครับ แล้วก็ตรง ตรงศอกหลวงพ่อนะครับด้านซ้ายมือนะครับขวามือเรานะครับนี่นะครับ อันนี้นะครับก็จะ มีจุดอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือ ตรงใต้เข่าหลวงพ่อมีจุดนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็ตรง ศอกซ้ายนะครับ ก็จะมีจุดนะครับ แล้วก็ จะมีความลึกนะครับ จะมีความลึก ตามองค์พระนี่นะครับเพื่อนลองสังเกตดูนะครับ มีปุยขาวขึ้นตามองค์พระนะครับตามกาลเวลา นี่นะครับ กล้องส่องภาพผมก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับพยายามส่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อ่านี่นะครับตรงจุดนี้สำคัญมากนะครับ ตรงใต้เข่าหลวงพ่อนะครับอของปลอมจะไม่มีนะครับแล้วก็ตรง ตรงศอกซ้ายหลวงพ่อท่านนะครับ ก็จะมีจุดอย่างนี้นะครับ อของปลอมก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็สำคัญมากก็ ก็คือรอยบุ๋มลงไป ตรงพัดยศนะครับ โดยมากแล้วก็ ถ้ามีรอยบุ๋มอย่างนี้นะครับก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือผ้าแท้นะครับแต่ว่าอาจจะมีที่ไม่ไม่มีเลยก็มีนะครับ นะครับที่ไม่มีรอยบุ๋มนะครับแต่ถ้ามีรอยบุ๋มเราก็ดูง่ายนะครับ